ต้นไม้ของน้อยหน่า น้อยหน่าเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ ไว้ผมเปียสองข้าง เธอชอบปลูกต้นไม้กับคุณยาย บ้านของเธออยู่ติดกับบ้านของเด็กชายชื่อแจ็ค เด็กชายคนนี้ขึ้นชื่อว่าโชคดี เขาเคยแลกวัวกับถั่วสามเมล็ด แล้วต้นถั่วนี้ก็งอกเป็นต้นถั่ววิเศษ พุ่งขึ้นถึงสวรรค์ ดูสิ ต้นไม้ของฉันน่ะ สูงถึงฟ้าในคืนเดียวเลยนะ แจ็คคุยโม้ทุกวัน เขาปีนขึ้นไปขโมยทองคำจากยักษ์บนฟ้า แล้วก็ร่ำรวยในเวลาไม่กี่วัน น้อยหน่ามองดูต้นถั่วสูงเทียมฟ้า แล้วก็มองต้นมะม่วงของเธอที่เพิ่งจะงอกใบ เธอถอนหญ้า ใส่ปุ๋ย รดน้ำ จากนั้นเธอก็ยิ้มเบาๆ ต้นไม้ของฉันต้องใช้เวลาหน่อย แต่ไม่เป็นไร ต้นมะม่วงของน้อยหน่าค่อยๆโตขึ้นอย่างช้าๆ มันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลย ไม่มีทองคำ ไม่มีเมฆ ไม่มียักษ์ แต่ทุกๆวันเธอรดน้ำ ปรับไม้ค้ำกิ่ง แล้วก็บอกกับต้นไม้ว่า วันนี้เธอโตขึ้นอีกนิดนึงแล้วนะ แจ็คกลับมาจากฟ้า พร้อมกับถุงทองคำใบใหญ่ แต่เขาเริ่มเปลี่ยนไป เอ้ย ใครจะอยากปลูกต้นไม้น่าเบื่อจะตาย ฉันมีทองคำแล้วเนี่ย เขาเริ่มขี้เกียจ เขาใช้เงินทองที่ได้มาไปซื้อต้นไม้ปลอมมาตั้งไว้หน้าบ้าน และเขาก็นอนทั้งวัน ส่วนน้อยหน่าก็ยังคงทำสวนของเธอต่อไป คุณยายบอกว่า ลูกเอ้ย ต้นไม้ที่โตช้าอาจจะออกผลดีที่สุดก็ได้นะ วันหนึ่ง ท้องฟ้าดำมืด ลมแรงมาก ลมพัดต้นถั่ววิเศษอย่างรุนแรง ต้นถั่วโยกเยก แล้วก็ล้มลงมาดังโครม ต้นถั่วหักโค่นลงมา ทับบ้านของแจ็คพังทั้งหลัง แจ็คสามารถหนีออกมาได้ แต่แจ็คก็ต้องเสียทั้งบ้าน เสียทั้งทรัพย์สิน เสียทั้งชื่อเสียง แจ็คนั่งร้องไห้โฮอยู่ตรงนั้น น้อยหน่ากับคุณยายรีบออกมาช่วย พวกเธอพาแจ็คเข้าไปหลบในบ้านของเขา หลังจากนั้น แจ็คมองขึ้นไปที่ต้นไม้ของน้อยหน่าและพูดเบาๆว่า ที่ผ่านมาฉันดูถูกต้นไม้ของเธอมาโดยตลอด แต่วันนี้ฉันรู้แล้วว่าต้นไม้ของเธอนั้นแข็งแรงกว่าของฉันซะอีก เมื่อฤดูร้อนมาถึง ต้นมะม่วงของน้อยหน่าก็ออกผลลูกแรก หลังจากนั้นก็ลูกที่สอง ลูกที่สาม เธอเก็บใส่ตะกร้า แจกเพื่อนบ้าน รวมถึงแจ็ค ผลไม้ของเธอหวานจัง แจ็คพูด น้อยหน่าบอกว่า ก็เพราะว่ามันเติบโตมาพร้อมกับความอดทนยังไงล่ะ ตอนนี้ต้นไม้ของน้อยหน่าไม่ใช่ของเธอเพียงคนเดียว มันกลายเป็นต้นไม้ของคนทั้งหมู่บ้าน มันให้ร่มเงา ให้ผลไม้ ให้เป็นที่นั่งเล่น เป็นความสุขที่ไม่สามารถใช้เงินซื้อมาได้ เย็นวันหนึ่ง น้อยหน่านั่งเล่นกับแจ็คอยู่ที่ใต้ต้นไม้ เธอหยิบพระคัมภีร์ออกมาแล้วพูดว่า รู้ไหม พระเจ้าบอกไว้ว่า ทุกสิ่งมีเวลาของมัน มีเวลาปลูก และเวลาที่จะเก็บเกี่ยว แจ็คมองต้นมะม่วงแล้วพูดว่า ฉันเข้าใจแล้วล่ะน้อยหน่า บางอย่างถ้ารีบมากไปมันอาจจะไม่รอด แต่ถ้าเรารอ รดน้ำ และอดทน มันก็จะอยู่กับเราไปนานๆ น้อยหน่าหัวเราะเบาๆ นั่นแหละ เวลาของต้นไม้ เวลาของเรา และเวลาของพระเจ้า